การเชื่อมต่อกล้อง iCam ตัว สี่ เค นะครับ ขั้นแรกเสียบไฟกล้องก่อนนะครับ แล้วรอกล้องทำงานครับ ก่อนเข้าใช้งานแอปนะครับ ใช้มือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเปิดแอป iCam นะครับ
กล้องเริ่มต้นทำงาน กรุณารอการเชื่อมกล้อง
พอกล้องพร้อมทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดบวกเข้าไปเลยครับ
กรุณาแกนนอนหัดคิวอาร์บนตัวเครื่องจุด
กดเพิ่มตามประเภทครับ เลือกกล้องวงจรปิด เลือกกล้อง Wi-Fi แล้วก็มันจะเชื่อมได้สองแบบนะครับ คือแบบ Wi-Fi แล้วก็แบบสแกน คิว อาร์ นะครับ ตัวนี้ใช้สายแลนได้ก็เพิ่มสายแลนได้ อันนี้เราเพิ่มแบบสแกน คิว อาร์ นะครับ กดต่อไป
กรุณาเปิดเครื่อง กรุณาเลือกเครือข่าย Wi-Fi กลางสุดสำหรับอุปกรณ์ของคุณ
ใช้ Wi-Fi สองจุดสี่แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi บ้านเราเข้าไปนะครับ
ก็รอกดผ่าน Wi-Fi แล้วคลิกถัดไป
กดดวงตาเพื่อเช็ครหัส Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกดต่อไปครับ ก็จะได้ คิวอาร์
แกนอนหัดคิวอาร์ไปยังกล้อง
code มา เอา คิว อาร์ code มาให้กล้องสแกนนะครับ
ของจุด
ระยะสแกนประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ
ได้รับสัญญาณ เชื่อมต่อเราเตอร์ Wi-Fi
พอกล้องพูดแล้วเราก็กดฉันได้ยินเสียงเตือนแล้วครับ แล้วก็กดต่อไป
กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณสองนาฬิกาขีดกลางสามนาฬิกานาที
เสร็จแล้วก็รอกล้องกับมือถือเชื่อมกันนะครับ
ลองวางเรอาเตอร์โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ให้ใกล้ตัวเองของเรียน
เชื่อมต่อระบบคลาวด์กรุณารอสักครู่
นอย
เชื่อมต่อสำเร็จ
พอเชื่อมต่อสำเร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อให้กล้องได้เลยครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ กล้องก็จะมานะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถหันหมุนซ้ายขวาได้ครับ